ดู Netflix พร้อมเพื่อน ดูยังไงทำยังไง มาดูกันเลยสำหรับใครที่มีปัญหาว่าดู Netflix คนเดียวแล้วมันเหงาเนี่ย มาดูคลิปนี้เลยนะครับ สามารถแชร์ดูพร้อมกับคนอื่นได้นะ แต่ทุกคนที่ต้องการดูเนี่ย ต้องมีบัญชี Netflix ก่อนนะครับ โดยเข้าไปเว็บนี้เลย Telepathy จากนั้นก็ไปกด Install ได้เลย เขาจะเด้งมาที่ส่วนขยายของ Google Chrome ก็ Add to Chrome ได้เลยนะครับ บอกก่อนนะไม่ได้มีแค่ Netflix เท่านั้นนะครับ จากนั้นเราก็ล็อกอินหาหนังที่จะแชร์ดูกับเพื่อนๆได้เลยนะครับ ที่สำคัญสามารถแชทไปด้วยระหว่างดูไปด้วยได้นะ อย่าลืมส่งลิงก์ดีๆให้เพื่อนคุณด้วยนะ เดี๋ยวจะไม่ได้ดูกัน ก็ลองไปเล่นกันดูแค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว